กราบสวัสดีทุกคนนะครับ นี่อยู่ในเกม ไอ ดี horror game เมื่อวันนี้มาเล่นตามปกตินะครับ แต่ก่อนเราเล่นเวอร์ชั่นเก่าไปเนาะ เออ มาเล่นเอานะ ว่ามันยังเป็นยังไง นะครับ ทีนี้ห่างหายกันมานานเพราะอะไรรู้ไหมครับ ผมไม่สบาย เออ หางอาจจะไม่แรงน้อยนะ ยังไม่ค่อยหายอยู่นะ ยังแหบๆอยู่แป๊บนะ ทำไมนะครับ วันนี้จะมาเล่นตามปกตินะ ไม่รู้ผมมีทำอะไรนะครับ ในเวอร์ชั่นใหม่ที่ที่ผมไม่ได้เล่นนานตอนนั้นเล่นแต่เวอร์ชั่นเก่าอยู่ นะให้โน่นเนี่ยนะ อืมเก็บถุงก่อน ให้ผมชอบฟังเพลงเนี้ยโลกแห่งจินตนาการน่ะนี่มันน้องเดียเลยนะตก อือหือ เก็บอาย นี่มันของนีไว้นั่นน่ะ ไม่มีอะไรเลยวะ วงมันมานะเว้ย ถ้ามันมานี่เดี๋ยวนะตายนะ มันขึ้นมานี่ไงหืม ขึ้นคนนี้ ผมประหยัดวิ่งนะ ผมยอมตายด้วยครับ ยอมตายเพื่อชีวิต เพื่อทรัพย์สินนะครับ เฮ้ย มันอยู่นั่นไงวะ กากว่ะ อ่ะเดี๋ยวกูลงเอง ไม่มีอายเลย มันกากว่ะเฮ้ยทุกคน ไอกระสุนนี่มันก็กากเกิน ยังอายงอน ตรงไหนอ่ะ ฮึเดี๋ยวหนูก่อน มันไม่ใช่ไผ่ไม้ใช่ไหม ห่างหายไม่นานก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมถ่ายคลิปตอนโตด้วยนะครับ มันโดนถ่ายต่อ ผมยังไม่รู้วิธีการตัดต่อนะต้องไปดูช่องเขา อย่าโผล่มานะเว้ย ผมสัมผัสได้อย่างเดียว ถ้ามันมาหรือไม่มา ของเก็บก่อน มันมีถุง ไม่มีรั้ว กระสือ มาดิวะ เออ อู้ไม่งช้าว่ะ ดูดิ อืมไม่ไปทางนั้น ทีนี้ถ้ามีคำหยาบขออภัยอย่างสุดซึ้งเลยนะ ดูมาใหม่มาอู้ ลงมาดิ เอ้า ไอ้ผีก็ไม่รู้ ไปลองดูดิ มาไหมวะ เห็นไหม มันไปแป๊บเดียววะผู้ชม ลองมา มันไม่ผมบอกให้มาหาได้ไง มันมาไหมวะ นี่นะมันจะมองเห็น นั่นมันยาวไงฮะมีไอแค่ดวงเดียวเนี่ย เอ้า มันไปไหน ลงมาวะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ว้าว ไปไปไป จะชิบหายเลย ชิบ สิวชิบหายเลยเวน ระวังมันมา ถ้ามันชิบหาย อืม มันขึ้นมาแล้วเนี่ย ไม่ลงมาจัง ไม่เงียบเลย ไปวะ น้อยเสียงมันเงียบหน่อย ไป ปิด ผมว่ามันน่าไปละ ฮะ ซื้อเฟรนช์ฟรายมาให้หน่อย ไม่ต้องใส่ซอสชีสนะ มันต้องมาโอเค เนี่ยผมประหยัดวิ่งไหมนะ ถ้ามันมาเนี่ย ไม่มีเลยวะ มันยังไม่มี มีอายให้เก็บปะวะ เนี่ย ผ่านแล้วเนี่ยฮะ ตกลงกระสือมันจะยอมไหม มันขึ้นชั้นบนไอ้เหี้ย โอ้โหมีคำหยาบทุกครั้งเลยขออภัยนะ ไป ขอชั้นล่างนะเว้ย ขอชั้นขอชั้นสองนะ เออขอบคุณ อ่ะผ่านแล้ววะ นะฮะ โฆษณา หืมขออภัยโฆษณา เกมนี้ถ้ามีคำหยาบขออภัยคำหยาบเยอะมากขออภัยนะครับ จริงๆผมขอโทษนะนะ ที่มีคำหยาบอ่ะ เพราะว่าผมเล่นเกมแล้วมันหัวร้อนจริง แต่ไม่ได้ติดเกมหรอกนะ แต่ว่าผมไม่ได้ติดแต่อัดแค่บางครั้งนะ เกมนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย